สิ่งที่เป็นจริงแท้ๆเรียกว่าปรมัตถ์ เรียกเดีย
ก็ตอนนี้พระท่านมาหนึ่งรูปนะครับ ท่านก็จะเดินสลับมานะครับ เราก็ไปใส่บาตรกัน
ความพิเศษก็คือมีน้องๆใส่ด้วย
หรือปรมัตถ์ มันก็เป็นเรื่องเดียวกัน คือสิ่งที่เป็น
นิมนต์ครับพระอาจารย์
ฉะนั้น จะต้องเริ่มฝึก ตอนที่สองก็เริ่มเชื่อมโยงในปรมัตถ์ แต่ว่า คือจะเอาที่ไปก่อนก็ง่ายๆอย่างเช่นเวลา
เป็นช่วงเวลาแห่งการ สะสมบุญกันนะครับ ในยามเช้านะครับ
รู้สึกอะไรขึ้นมาที่ฝ่าเท้า แข็งหรืออ่อน
มีความสุข ก็ผู้รับนะครับในการทำบุญ
หรือบางทีไปเหยียบพื้นบางที่รู้สึก รู้สึกร้อนจริงไหม มันอยู่ขาข้าง
เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์พี่ๆกันบ้างนะ สลับไปสลับมานะ
ขวาจะรู้สึก
ทำคลิปสั้นไปด้วยนะครับผม
ทดลองทำ
สวัสดีทั้งหกล้านท่านนะครับสำหรับสายบุญนะครับที่มาร่วมบุญกันครับ ก็
อดิศรทักทาย
ครับผม
พี่นิดนึง
สวัสดี
วันนี้เซอร์ไพรส์ที่บอกสวัสดีนะครับ
สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่อง
โอเค
นะครับ ทุกท่านเลยนะครับนะเห็นพี่จันจาเข้ามาทักผมแต่เช้าเลยใช่นะครับว่าเจอกันหรือยังสวัสดีครับ
วันนี้เรามา อ้าวเหรอ โอ้ สวัสดีครับคุณป้าครับ
อ่า
อ่า
มีใครเพิ่มเข้ามาบ้างแล้ว
มีคนประเทืองน้องไข่มุกแล้วอ๋อพี่อู๊ดมาทักแล้วเหรอพี่อู๊ดจันยาเนาะ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ สวัสดีพี่ประเทืองด้วยนะครับนะ
มา อ่าเดี๋ยวเราทำบุญด้วยกัน
แล้วก็น้องไข่มุกนะครับ
นี่แหละเซอร์ไพรส์ที่บอกไว้ว่าเดี๋ยววันนี้น้องๆจะมา แล้วก็เดี๋ยวเราทำบุญตักบาตรเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันต่อเนาะ
ใช่ใช่
ไปชมโบราณสถาน นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่ได้มาทำบุญตักบาตรที่นี่เนาะ
เบากว่า
ใช่
ทำทำทำไมถึงอยากมา
อืมพี่อยากรู้
สงสัยไหม
เหตุผล
เห็นพี่นพพลไลฟ์แล้วก็เอ๊ะวัดนี้น่าสนใจ เพราะว่าดูแบบว่ามี โบราณสถานเก่าแล้วก็มันบ่งบอกถึงอะไรหลาย ๆ อย่างว่าสมัยก่อนมันรุ่งเรืองแค่ไหน การที่ คนจะสร้างวัดวาอารามได้ใหญ่ขนาดนี้มันไม่ใช่ว่า แค่วันเดียวจะเสร็จนะครับวัดสถานที่ต่างๆยิ่งสมัยก่อนนะอะไร
ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรตั้งเยอะแยะ
วัตถุดิบต่างๆมันไม่ได้มีมันไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้การจะสร้างสิ่งใหญ่โตขนาดนี้ได้อะมันใช้เวลาเป็นแรมเดือนแรมปีแล้วก็ต้องใช้กำลังคนมากมายขนาดไหนในการทำแล้ว
ที่ว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะศรัทธา
ใช่ ศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญ น่าจะไม่มีสงคราม การที่คนจะสร้างวัดได้หนึ่งคนคนจะต้องมีความสุขก่อน
ใจเนาะ ใช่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 
เขาบอกว่าคนเราในยุคนั้นหนึ่งคือ มีกินมีใช้มีเหลือกินเหลือใช้เขาถึงมาสร้างวัด
ใช่
มันบ่งบอกถึงเรื่องนี้ว่าความเจริญในสมัยนั้นมันสุดยอด
ใช่ใช่วันนี้ก็ เดี๋ยวเราคงได้ไปกันหลายวัดเนาะวันนี้ก็จะไป
ใช่ใช่
วัดเก่าทั้งนั้นแหละที่จะไปทุกวัดเอาง่ายๆทุกวัดในอยุธยามีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์เนาะแล้วก็
ครับ อ่า
กว่าที่จะให้เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยเนาะ
อือฮึ มันมีเรื่องเล่าหลายๆอย่างนะครับ
อ่าคุณป้าบุหลวงสวัสดีน้องอดิศรนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สายบุญทั้งนั้นแต่ละท่านเนี่ยคือทุกเช้าก็จะแบบ
เป็นขาประจำ
อืม
ในช่วงเช้าที่มาใส่บาตรกับพี่นพพล
ใช่ใช่ก็เป็นเป็นความตั้งใจ
แม้จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งบางทีอาจจะไม่ทันไลฟ์สดมาดูย้อนหลังก็มีความสุขใช่
อืมได้บุญเหมือนกัน บุญเหมือนกันครับ
แค่เราร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน
ใช่ใช่
ไม่ว่าเราไปที่ไหนถ้าเรา เขาเรียกอะไรนะนี่แหละน้อมกระแสบุญไปหากันก็โอเคแล้วนะครับนะยิ่งคนที่ฝากพี่นพพลนะครับให้อาหารน้องหมาน้องแมวนี่ก็ถือว่า
อ๋อวันนี้ก็เตรียมมาเหมือนกัน
อ่าจะพาผมไปหาเพื่อนตูบแล้วนะฮะ เอฟ ซี
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
<laughs> อ่า
ว่าเราทำจริงๆเราทำจริงๆเรา
ใช่ไหม
เราอะไรที่เราทำสบายใจเราทำ
นี่ก็คือรถคู่บุญของพี่นพพลนะ เอฟ ซี เปิดเผยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวให้ดูว่าเราทำจริงๆ
<laughs>
อันนี้เป็นอาหารน้องหมามีน้ำดื่มทุกอย่างมีไก่มีหมูคือ
อ๋อ
อาหารน่ะเราจะไม่ได้ให้
ครับ
แต่ข้าวเราจะมีอาหารเม็ดโดยเฉพาะของเขา
อืม อืม
ซึ่งมันจะสลับกันไปเพื่อให้เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับเราเนาะบางทีมันก็จะมีเบื่ออย่างเดิมทุกวันฉะนั้นน่ะเราจะมีอาหารที่มันครบอยู่แล้วทั้งอาหารเม็ดอาหารเหลว
ครับ ครับ
พิเศษหน่อยของโปรดเขา
อือฮึ
ก็จะเป็นพวกหมูปิ้งไก่ข้าว